สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ จากเพจต้นกล้วยป่า วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการเพาะเมล็ดจำปาทองนะคะ หรือจำปาป่า ไม้เศรษฐกิจทางภาคใต้นะคะ วัสดุที่หนิงใช้ก็จะเป็นตะกร้านะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็จะใช้ผ้าเขียวแบบนี้นะคะ ปูพื้นแบบนี้ หรือจะใช้เป็นวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่มีช่องระบายน้ำเนาะ วิธีก็ง่ายๆค่ะ ก็คือหนิงก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ชื้นแบบนี้ โรยลงไปเลย นี่นะคะ ใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวค่ะ ง่ายดีนะคะ หรือจะใช้ผสมทรายอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าหนิงจะเน้นเป็นขุยมะพร้าวเพราะว่ามันง่ายและสะดวกนะคะ นี่ ประมาณนี้ หรือจะเป็น จะหาเป็นวัสดุกล่องอย่างอื่น หรือว่าจะเป็นทำเป็นแปลงเพาะก็ได้นะคะ ก็ได้ อันนี้หนิงก็ ใช้เป็นแบบนี้ก็คือมันสะดวกดี เสร็จแล้ว พรมค่ะ พรมให้มันชื้นๆนิดนึง แต่ก็ชื้นอยู่แล้วนะคะ ขุยมะพร้าวมีความชื้นอยู่แล้ว แบบนี้ ทีนี้เราก็ มาเตรียมเม็ดจำปากัน อันนี้ก็เป็นเมล็ดจำปาที่หนิงได้ทำการ แช่น้ำไว้แล้ว1คืนนะคะ แบบนี้ ล้างแล้วก็เราก็ทำการแช่น้ำ1คืน เทน้ำออก แบบนี้นะคะ วิธีการมันก็ง่ายๆนะคะ เราไม่ต้อง อะไรให้มันยุ่งยากนะคะ เพราะว่าถ้ามันยุ่งยากมันก็จะกลายเป็นว่ามันเพาะยากนะคะ เอาง่ายๆแบบนี้เลย หนิงเพาะไปแล้วนะคะ รอบนึง ก็ระยะเวลาการงอกก็ประมาณ1เดือนนะคะ เมล็ดจะเริ่มทยอยงอกเหมือนถั่วงอกเลยค่ะ เพิ่มเลยนะคะ ก็จะใช้วิธีเดียวกับแบบนี้นะคะ คลุกให้เข้ากันแล้วเราก็โรยขุยมะพร้าวลงไปอีกทีนึงค่ะ แบบนี้ อย่างนี้นะคะ อีกสักหน่อยหนึ่ง ระยะเวลาการงอกก็ประมาณ1เดือนนะคะ เขาจะเริ่มทยอยงอกนะคะ นี่เราก็พรมน้ำอีกทีนึงค่ะ ให้ขุยมะพร้าวมันมีความชื้น แต่ว่าไม่ชื้นจนแฉะเกินไปนะคะ เมล็ดจำปาทองเนี่ย ต้องเป็นเมล็ดที่สดนะคะ อันนี้หนิงก็จะสั่งมาแบบยกกิโลนะคะ มาแบบทั้งเปลือกทั้งพวงสดๆเลย เพราะฉะนั้นอัตรางอกก็จะดีนะคะ เราจะรู้เลยว่าเมล็ดของเราเนี่ยมันสดใหม่ นี่นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เขียนวันที่ค่ะ ว่าเราเริ่มไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้ก็คือวันที่2นะคะ กรกฎาคม 2563 นะคะ เดี๋ยวประมาณวันที่2 เดือน8นะคะ เดือนสิงหา เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าอัตรางอกเป็นยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ วิธีเพาะเมล็ดจำปาทองนะคะ จำปาป่าไม้เศรษฐกิจทางใต้นะคะ แล้วเราก็ นำไปตั้งไว้ในที่ร่มค่ะ ระยะการรดน้ำเนี่ยประมาณเราก็ดูค่ะว่าความชื้นในขุยมะพร้าวเนี่ยมันยังโอเคอยู่ไหม ถ้าขุยมะพร้าวแห้งเราก็ลดค่ะ ถ้าขุยมะพร้าวมันยังมีความชื้นอยู่เราก็ไม่ต้องลดนะคะ คือลดวันเว้นวันหรือ 2-3 วันลดทีก็ได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นวิธีการเพาะที่ง่ายๆมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ